ลำนี้บอกเลยว่าสุด
Wow.
ใครหานะครับ คันนี้ มิว เอ็กซ์ นะ ตัวปัจจุบัน สามจุดศูนย์ Ultimate และขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วย และที่สำคัญนะ คันนี้ได้สีดำเลขไมล์น้อยๆนะ ไมล์ไม่ถึงหมื่นโลนะ คันนี้เลขไมล์น้อยๆไมล์ไม่ถึงหมื่นโล ได้รถเป็นสีดำและดูนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่จัดให้แล้วนะ บอกเลยโคตรหล่อนะ ทรงโคตรเฟี้ยวนะครับ คันนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากได้โหลดเดี๋ยวจัดให้นะ แต่ตอนนี้นะ ยังไม่กล้าโหลดให้นะ กลัวน็อตมันขยับนะ ตอนนี้รถคันนี้น็อตไม่ขยับเลยสักตัวนะ ยกเว้นล้ออย่างเดียวที่ถอดออกแล้วใส่ล้อใหม่เข้าไปนะ เป็นล้อ ยี่สิบ งาน Performing นะ ก้านวายงาน Performing ยางเป็น เอ ที นะ ยางเป็น เอ ที นะครับ ใครอยากได้นะครับ บอกเลยมาที่นี่มี หก บาทได้เป็นเจ้าของแน่นอน คันนี้มาดูภายในกันว่าสวยแค่ไหน แบบนี้นะครับ ภายใน สามพัน Ultimate สีนี้น่าใช้มาก ต้องบอกว่าสวยสุดๆนะ คันนี้สวยสุดๆ บอกได้เลยว่ากลิ่นนี้ยังเป็นกลิ่นรถป้ายแดงอยู่เลย ถ้าเกิดใครหารถมือสองและต้องการสภาพเนียบๆสวยๆ มาดูคันนี้ได้เลย ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับสายรักรถนะ บอกเลยตอบโจทย์แน่นอน คันนี้ใครสนใจมาเลย หก บาทออกรถได้ ราคานะครับ ตอนนี้นะ บอกได้เลย หนึ่งสามห้า นะครับ หนึ่งสามห้า พร้อมล้อจัดให้แล้ว ใครอยากได้มาเอาไป หก บาทออกรถได้เลย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น เท่านั้น ใครสนใจทักเลย Ae Autocar นะครับ ปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทักมาคุยกันได้เลย สวยแบบนี้นะ รับประกัน หก ปีด้วย ใครหามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ สวยครบจบที่ Ae Autocar สวัสดีครับ